สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Oris ในรุ่น Calobra Day Date Limited Edition 2 นะครับ ในรหัส Ref 01 735 7706 CC 94 Set LS นะครับ ขนาดตัวเรือน 44 มิลลิเมตร แล้วก็มีขอบ bezel นะครับ ซึ่งเป็นเซรามิกสีเขียว เรือนนี้จะมีความพิเศษตรงที่เป็น limited ผลิตมาแค่ 1,000 เรือนเท่านั้นนะครับ ทั่วโลก และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือฝาหลังจะตีคำว่าคาโลบราซึ่งหมายถึงซาคาโลบรานะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปนนะครับ มีลักษณะเด่นเป็นชายหาดที่สวยงาม ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหน้าผาหินสูงชัน ซาคาโลบรายังเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่โด่งดังและยากที่สุดเส้นทางหนึ่งในหมู่เกาะมายอร์กาประเทศสเปนนะฮะ มาดูกันที่นาฬิกานะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบในเรื่องของเวลารวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ประมาณ 2 ชิ้นนะครับ เพื่อจะให้นาฬิกานั้นกลับมาสภาพเหมือนเดิมนะครับ และอะไหล่ 2 ชิ้นที่ว่านั้นก็คือจักรแบ่งของนาฬิกานั่นเองนะครับ จักรแบ่งนั้นจะช่วยในเรื่องของการสับวันที่แล้วก็สัปดาห์นะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษตรงที่หน้าต่างวันที่จะอยู่ที่หน้าตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ ส่วนสัปดาห์นั้นจะอยู่หน้าตำแหน่ง 6 นาฬิกา เพราะฉะนั้นจะมีจักรแบ่งประมาณ 2 ชุดนะครับ เพื่อจะแยกฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนี้เป็นจานสัปดาห์แบบขนาดเล็กนะครับที่อยู่หน้าตำแหน่ง 6 นาฬิกาเพื่อจะหมุนวนใน 24 ชั่วโมงนะครับ จานสัปดาห์จะหมุน 1 ครั้งนะครับ ส่วนจานวันที่ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะแบ่งแยกฟังก์ชันออกไปนะครับ และจักรตัวนี้เป็นจักรที่ผิดรูปแล้วก็เสียหายไปนะครับ เนื่องจากฟันจักรแบ่งนั้นมีอาการสึกนะครับ แล้วก็หักไปบางชิ้นส่วนนะครับ เนื่องจากการใช้งานที่นานแล้วก็ไม่ได้เซอร์วิสล้างเครื่องอย่างยาวนานนะครับ นาฬิกานั้นควรจะเซอร์วิสล้างเครื่องทุกๆ 3-5 ปี 1 ครั้งนะครับ เพื่อจะบำรุงรักษานาฬิกาไว้ให้อะไหล่นั้นไม่เสียหาย ยิ่งถ้าเป็นกลไก caliber ที่เป็น in-house อะไหล่นั้นก็จะยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะบำรุงรักษานาฬิกาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อเปลี่ยนอะไรเสร็จนะครับนาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่กลับมาใช้งานได้อย่างปกติเหมือนเดิมเหมือนได้นาฬิกามาใหม่เลยนะครับ การล้างเครื่องของเรือนนี้นะครับทำให้การเดินนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีอาการเดินที่เสถียรยิ่งขึ้นนะครับกำลังเพิ่มมากขึ้น กำลังนั้นจะมีผลต่อการใช้งานต่อเนื่อง 2 วันนะครับนาฬิกา automatic ทั่วไปนะครับกำลังสำรองลานจะอยู่ที่ 48 ชั่วโมง หรือว่า 2 วันนะครับ เฉพาะเครื่องบางรุ่นที่เป็น in-house นะครับจะอยู่ที่ 72 ชั่วโมงนะครับหรือว่า 3 วันนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้จะเป็นเครื่องที่อยู่ได้ประมาณ 2 วันหรือ 48 ชั่วโมงนั่นเองนะครับและนาฬิกาเรือนนี้ก็ service เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนั้นสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับท่านสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น Limited นาฬิกาธรรมดานาฬิกา Automatic นาฬิการะบบควอตซ์นาฬิการะบบถ่านระบบไขลานระบบ Kinetic ระบบ Eco Drive นะครับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกฟังก์ชันนะครับทาง MODIFY WATCH Company Limited สามารถ service นาฬิกาได้ทุกแบรนด์เลยนะครับผมแล้วก็เราจะมีบริการตรวจเช็คสภาพนาฬิกาฟรีให้กับท่านนะครับถ้านาฬิกาของท่านนั้นเดินปกติไม่จำเป็นต้องซ่อมนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆและสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ